คือเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกเต็มตัวเลยครับผมก็เป็นพระเอกของหนังภาพยนตร์เป็นครั้งแรกเลยครับ ในจีนเนี่ยคือคนต่างชาติค่อนข้างที่จะยากมากเลยที่จะได้บท หลักที่เป็นหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยมีงานอย่างต่อเนื่องยังไม่ได้หยุดพักสักเท่าไหร่ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับไมค์พิรัชต์ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยคือไมค์เนี่ยมีโอกาสได้เป็นแขกรับเชิญในหนังต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นที่เล่น เป็นตือโป๊ยไก่หรืออะไรก็แล้วแต่คือส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นแขกรับเชิญเพราะว่า ในจีนเนี่ยคือคนต่างชาติค่อนข้างที่จะยากมากเลยที่จะได้บท หลักที่เป็นหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ ที่เป็นหนังเรื่องแรกของไมค์เลยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสนี้มาคือเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกเต็มตัวเลยครับผมก็เป็นพระเอกของหนังภาพยนตร์เป็นครั้งแรกเลยครับ ก็ ฝึกภาษาจีนเพิ่มเติมอันเนี้ยเพราะว่าจริงๆคือ เรื่องนี้ต้องใช้เสียงของตัวเองที่แบบ สำเนียงเป๊ะมากจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ เป็นหนังเรื่องแรกด้วยเราก็เลยมีความประหม่านิดนึงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ ก็เลยทำการบ้านค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมก่อนที่จะบินเข้ากองเลยความยากความง่าย คือจริงๆมัน จริงๆ ทำงานที่นี่ไม่มีอะไรง่ายครับเพราะว่าคือด้วยเรื่องของภาษาด้วยเรายังไม่ได้แบบว่า เข้าใจเต็มร้อยแต่ว่าด้วยความที่เรา ทำการบ้านเยอะแล้วก็คุยกับผู้กำกับค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยผมมันก็เลยทำให้ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยแรกๆเราตื่นเต้นก็จริงแต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วเอ้ยราบรื่นดีอะไรเงี้ยก็ผู้กำกับก็ชอบครับผมแล้วก็ ครั้งนี้เนี่ยผมก็มีการปรับเปลี่ยนเทคนิคการแสดงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมให้มันธรรมชาติมากขึ้นมันมีความเป็น คนธรรมดามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผม อันนี้ถ่ายทำที่เฉิงตูครับผมก็อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ที่มาที่เฉิงตูครับผมก็ อากาศดีมากเลยก็คือโชคดีมากที่มาแล้วอากาศไม่ร้อนด้วยแล้วก็อากาศก็ เย็นๆสบายๆไม่ร้อนไม่หนาว ก็ทำงานได้สะดวกดีครับ character เป็นตัว character ในหนังเรื่องนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรดีคนเลวที่น่าสงสารครับ ก็เหมือนกับว่า คือ เป็นบุคคลที่ในอดีตเคยมีปมมีสิ่งที่เขาเจ็บปวดมาอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลยเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ ค่อนข้างเป็น บทที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับผมแล้วก็เป็นคนธรรมดาซึ่ง เราก็ต้องพยายามเล่นให้ธรรมดาเข้าไว้แบบไม่ประดิษฐ์การแสดงมากเลยครับผมไมค์เพิ่งปิดกล้องซีรีส์ไปเรื่อง Speed and Love นะครับผมซึ่งก็ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับเอสเตอร์ด้วยครับเอสเตอร์ยูแล้วก็ เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็บินมาต่อหนังเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยครับผมก็มีงานอย่างต่อเนื่องยังไม่ได้หยุดพักสักเท่าไหร่แต่ก็ดีครับผมก็มีความสุขดีกับการทำงานแล้วก็ได้มีงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาถ่ายหนังเรื่องนี้ต่อเลยนะครับผม ก็ชื่อหนังเรื่องนี้ชื่อว่า Nobody But You ครับ นอกจากหนังและซีรีส์ที่เราพูดถึงกันไปก็คือ จริงๆในอนาคตมี plan ว่าอยากจะกลับมาทำเพลงก็ อันนี้ยังเป็น plan ในอนาคตอยู่แต่ว่าก็ประมาณ 80-90% ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ กลับมา ทำเพลงอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยครับเนี่ยแหละครับเนื่องจากแฟนๆคิดถึงกันก็เลยเนี่ยครับมีผลงานมาอย่างต่อเนื่องเลยปีนี้ก่อนหน้านี้ก็พักไปยาวๆพักไปสักพักหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเข้า loop การทำงานเหมือนเดิมแล้วก็ มีทั้งซีรีส์ ที่เล่นกับเอสเตอร์แล้วก็ รอบนี้ก็เป็นหนังภาพยนตร์ที่จะเข้าโรงด้วยนะครับผมซึ่งก็ อยากให้ไปเข้าที่ไทยด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ในอนาคตที่ไม่แน่อาจจะมีเพลงมาฝากกันนะครับผมก็อยากจะ ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ ธุรกิจอื่นๆที่กำลังทำอยู่ร้านอาหารยังไงก็อย่าลืมฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็ ในไทยถ้ามีงานอะไรก็เรียกใช้ได้ครับยินดี 24 ชั่วโมง